ใช้เวลานานไหมกว่าเราจะตัดสินใจ กล้าบอกให้ทุกคนรู้ว่า นี่แหละคือคนพิเศษของเราในชีวิต
พอเราขอเขาเป็นแฟนช่วงมกราของปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็คือนั้นก็คือขอเป็นแฟนเลย
อืม
ก็พอเรามั่นใจแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ต้องให้เกียรติคนที่เรารัก
ค่ะ
จากสมัยก่อนเราเคยมีแฟนแต่เราก็สไตล์สมัยก่อนเนาะเราก็ไม่ได้จะกล้าเปิดกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมีแฟนนี่แฟนอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนนี้เราให้เกียรติเขาในทุกๆเรื่อง
การมีแฟนครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งยังไงบ้าง
ทุกๆครั้งที่ผ่านมามันคือ มันคงมีความรักบ้างแหละแต่ส่วนใหญ่เรารักตัวเองมากกว่ารักเขา มันคือความรักที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เหมือนกับ มันมีแต่อยากได้อย่างเดียวแต่จะว่าความรักที่แท้จริงมันควรจะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ใช่ทำให้เราเป็นคนที่แย่ลง เหมือนครั้งนี้ความรักครั้งนี้มันทำให้เจี๊ยบเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆทาง
อืม
แล้วก็ช่วย support เกื้อกูลกันทุกอย่าง เดียก็คือเข้ามาเติมเต็มทุกๆอย่างในชีวิตเจี๊ยบเอาจริงพวกมูลนิธิเกิดขึ้นได้คือมีเขาเป็นกำลังสำคัญอย่างวันนี้จริงๆเขาเป็นคนดูงานให้เจี๊ยบด้วยจริงๆเขาเขาจะมาแต่ว่าเขาไปคุยเรื่องมูลนิธิให้เจี๊ยบอยู่ไปดูสถานที่น้องหมา
อืม
อืม
น้องแมวให้อยู่อะไรเงี้ยเป็นคนประสานงานแล้วก็คอยคิดไอเดียตลอดแล้วก็อย่างเดียเนี่ยจะรู้สึกเขาเป็นหมอรักษาใจเจี๊ยบ
ค่ะค่ะ อืม
อืมคือแล้วตอนนี้เขาก็กำลังเรียนด้านจิตวิทยาอยู่
โอ้
ใช่แล้วก็ take course ต่างๆมากมายเจ๊ว่าบอกเขาเสมอว่าเจ๊ว่าเป็นหมอรักษากายแล้วแต่เจ๊อยากให้มีใครสักคนที่สามารถรักษาใจคนได้ได้แล้วบางทีในห้องฉุกเฉินมันมีคนหลายคนที่เขาบาดเจ็บทางใจมาแล้วเรา
อืม อืม เข้าใจเลยใช่
เราก็ไม่ได้มีเวลาพอที่เราจะเข้าไปช่วยเขาตรงนั้นได้อย่างเงี้ยซึ่งถ้าวันหนึ่งน้องเดียเอ่อเรียนจบแล้วก็น่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มเจ๊ในการช่วยเหลือสังคมตรงนั้นได้ด้วยแล้วก็สามารถเป็นอีกอาชีพหนึ่งของเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจในความรักครั้งนี้แค่ไหนฮะ
ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นรักครั้งสุดท้ายแล้ว
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าความรักมันจะมีแต่มุมที่มันสวยที่สุดอยู่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็เคยมีปัญหาเหมือนกันตรงที่เรามักไม่ค่อยมีเวลา
พี่ฉอดขำอะไรอ่ะขำอะไรอ่ะคุณอ่ะ คุณขำอะไรอ่ะ
ขอบคุณเลย
มันมีบางช่วงที่มีเวลาให้กันน้อย จนถึงขั้นรู้สึกเหมือนกันว่า เฮ้ย เริ่มมีปัญหาเหมือนกันนะ
มันไม่มีอะไร perfect หรอกจะบอกแล้วยังไงยิ่งพอผ่านอะไรมาหลายๆอย่างจะก็รู้ว่ามันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทุกด้านแต่ว่าความรักที่ครั้งนี้มันมันดีที่สุดเพราะว่าจะรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แท้จริงเพราะเราสามารถปรับเข้าหากันได้
ค่ะ อืม
มันมันไม่ใช่ว่าฉันจะต้องได้ฝ่ายเดียวมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องฝืนที่จะทำให้แต่มันเป็นความรู้สึกว่าฉันเต็มใจที่จะทำให้ช่วงแรกๆก็มีงอนกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรทำตั้งใจจริงอ่ะเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมากบ้างานแบบอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือเอาแต่ทำงานอย่างเดียวจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำงานมากไปแล้วนะก็เห็นเราแบบน้อยใจอย่างเงี้ยเขาหลังจากนั้นมันก็เหมือนสะกิดต่อมของเขาเหมือนกันว่าข้อเสียของเขาที่ผ่านมาคือ
อืม อืม
เขาไม่ได้มีเวลาให้แฟนเพียงพอเขาก็ปรับตัวเองให้เรา
อืม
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 คือเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ใช่มีเราฝ่ายเดียวที่เราให้หรือเราพยายามคนเดียวเขาก็ให้เราคือมันเป็นความรักที่มีทั้งให้ทั้งรับทั้งคู่มันเลยมันเลยรู้สึกว่าไม่มีใครให้มากกว่าหรือได้รับน้อยกว่ามันเหมือนไปด้วยกันแล้วก็ช่วยกัน support ในแต่ละสิ่งที่ทุกคนที่ทั้งสองคนจะเป็นเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกัน
ค่ะ เป็นคู่ที่สวีทไหมคะ
หวานมากบอกรักกันทุกวันเลย
เอ้ยดูหน้าตาแล้วดวงดวงตาเป็นประกายอย่างเงี้ย
จริง
วิ้งเลยอะ
จริงคือจะไม่บอกเขาอยู่เลยว่าเอ้ยนี่คบกันมาแบบว่าเป็นแฟนกันมาสามปีกว่าเจอกันมาแบบสี่ปีกว่าแล้วยังจำวันได้ศูนย์สองศูนย์สี่เจอเขารักเขาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือรู้สึกเหมือนวันแรกที่เจอกันตลอดเวลาขอบคุณด้วยกันตลอดเลยว่าแบบว่าขอบคุณนะที่แบบมาเจอกันมาเติมเต็มกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถามว่าพูดอยู่ฝ่ายเดียว ลองดูฮะว่า แล้วน้องเดียอยาก
เฮ้ย นี่บอกที่คุณแอบข่าวมากพี่ฉอดอะ เฮ้ยนี่เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
เดียรู้สึกว่าพี่เจี๊ยบเป็นบ้านของเดียเป็นแบบที่ที่เวลาเราเหนื่อยไปทำงานที่ต่างๆ แล้วเราอยากกลับบ้านหลังนี้ เป็นทั้งที่พักกายที่พักใจให้กับเดีย มั่นคงที่มีเขาคือคบกันมาสี่ปีเนี่ยเขาเป็นทีมเดียวกับเราไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็มีเขาเป็นเป็นคนคอยช่วยคิดช่วยตัดสินใจเป็น partner ของชีวิตที่ดี มีความทรงจำดีๆมากมาย เหมือนเดียยิ่งรู้จักพี่เจี๊ยบแล้วเดียยิ่งรักเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเป็นคนที่แบบเป็นคนที่น่ารักแล้วเดียก็เชื่อว่าใครที่ได้อยู่ใกล้พี่เจี๊ยบแบบคนรอบข้างเขาทุกคนก็แบบมันง่ายที่จะตกหลุมรักเขามากๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณที่ที่ทำให้เดียรู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ขอบคุณที่ที่มีเขาในชีวิตค่ะ
โอ๊ย รายการนี้ร้ายมากเลยอ่ะแอบไปสัมภาษณ์มาตอนไหนเนี่ย
เดียฉันเห็นน้ำตาแล้วเลย
ไปแซวคนอื่นเยอะว่าร้องไห้หรือเปล่าตัวเองร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยดูดิ
เออ
ไม่ก็รู้สึกว่าแบบ จริงๆคือเขาทำให้จะแบบเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกทางเลยจริงๆอะที่แบบเป็นทุกๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนดีไม่พอหรือว่าความผิดต่างๆที่เราเคยทำกับทุกคนมาอย่างเงี้ย เดียคอยอยู่ข้างๆแล้วคอยปลดล็อกช่วงเวลาที่ไม่ดีเหล่านั้นเดีย
อ่ะพี่ฉอดทำพี่ฉอดต้องซับ
อ่ะอ่ะ
โอ
น้ำตาน้องด้วย
อ่ะจ้ะ
้ย เดียก็มาเป็นคนบอกว่าให้กำลังใจจะเป็นคนในที่ดีขึ้นในทุกๆวันหรือว่าบางวันอย่างเงี้ยจะก็ไม่ใช่คนที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลารักษาคนไข้บางทีเราก็ไม่ได้เป็นหมอที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเวลาเรากลับมาเหนื่อยๆบางทีเราก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองจะก็มาบอกกับเขาว่าเอ้ยวันนี้เราไม่ชอบตัวเองเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ ทุกคนเราแบบทำผิดกันได้พรุ่งนี้ก็ทำทำทำสิ่งที่ดีกว่าเดิมเลยเขาคือเหมือนกับคอยกระตุ้นให้เรากลายเป็นคนแบบ มีความสุขแล้วก็กลายเป็นคนที่ดีขึ้นได้ในทุกๆวันจริงๆแล้วเลยรู้สึกว่าขอบคุณเขาแล้วก็ ไม่ว่าเขาจะเจอข้อเสียหรือเจออุปสรรคอะไรกับเจี๊ยบอะเขาไม่เคยไม่เคยทิ้งเราไปแล้วเขาก็คอยอยู่ข้างๆตรงนั้นกับเราเสมอแล้วก็รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่เขารักเราจริงโดยที่เขาไม่ต้องการอะไรอะเห็นเห็นความเสียสละหลายๆอย่างที่เขาทำให้เจี๊ยบที่ ที่เราสู้สู้อะไรกันมาหลายๆอย่างที่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีปัญหามากมายที่เราต้องผ่านกันแต่เขาก็คือไม่เคยปล่อยมือจะไป
อืมค่ะ
ก็ขอบคุณที่วันนี้ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
Club Friday Show.